เกิดอุบัติเหตุทางรถ เราเป็นฝ่ายถูก นอนรักษาตัวทั้งในโรงพยาบาลและที่บ้านขาดรายได้ เรียกร้องได้ไหม มีหลายสายนะคะที่โทรปรึกษาครูเอ๋ไม่ว่าจะเป็นเคสของตัวเขาเอง คนในครอบครัว หรือจากเพื่อนฝูง เกิดอุบัติเหตุทางรถแล้วได้รับบาดเจ็บ เรียกว่าก็ค่อนข้างหนัก นอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลขาดรายได้ แล้วคุณหมอเมื่อให้กลับมาพักรักษาตัวที่บ้านเนี่ยก็ระบุอีกว่าต้องพัก3 เดือน 5 เดือน 6 เดือนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วขาดรายได้ อยากรู้ว่าจะเรียกอะไรได้บ้างนะคะ ในเรื่องนี้ค่ะเราสามารถเรียก
ค่าขาดรายได้
จากการไม่ได้ทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงที่นอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาล หรือหลังจากที่กลับมารักษาตัวที่บ้านแล้ว ซึ่งระยะเวลาในการรักษาตัวที่บ้านค่ะ เราจะต้องมีใบรับรองแพทย์ที่คุณหมอนะคะ เขียนว่าเห็นควรให้พักรักษาตัวอยู่ที่บ้านกี่วัน เคสล่าสุดเขียนมา 180 วัน แล้วจะเรียกยังไงใช้อะไรเป็นบรรทัดฐานนะคะ เอกสารที่ต้องใช้นะคะ ถ้าเราเป็นมนุษย์เงินเดือน อาจจะใช้หนังสือรับรองเงินเดือน สลิปเงินเดือน หรือสมุดบัญชีที่แสดงรายการโอนว่ามีเงินเดือนเข้ามาในแต่ละเดือนประกอบได้ ถ้า 180 วันแปลว่า 6 เดือน เราก็ใช้ 6 เดือนนั้นคูณกับฐานเงินเดือนเรียกร้องไปได้เลย แต่ถ้าใครที่ทำอาชีพอิสระนะคะ พ่อค้าแม่ค้าขายของออนไลน์ต่างๆ ก็สามารถที่จะไปคัด statement อาจจะเป็น 6 เดือนย้อนหลังนะคะ และเอามาถัวเฉลี่ยว่าในแต่ละเดือนค่ะ รายได้ของเราเท่าไหร่ คูณจำนวนเดือนตามที่คุณหมอให้พักรักษาตัว เรียกร้องใคร เรียกร้องกับคู่กรณีค่ะ ถ้าเขามีพรบให้ตามพรบมาจ่าย ถ้าเขามีประกันให้ตามประกันมาจ่าย ถ้าเขาไม่มีทั้งสองอย่างก็คือเขานั่นแหละค่ะ คนขับที่เป็นฝ่ายผิดที่จะต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้ ใครก็ตามที่เจอเรื่องนี้อยู่นะคะ ขอให้ดำเนินการตามนี้ และครูเอ๋อยากให้ทุกคนช่วยแชร์ เพื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆด้วย อย่ารอให้ใครต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ แล้วต้องมาหาข้อมูลเอาเอง วันนี้เพียงแค่เรากดแชร์ แชร์แล้วได้บุญค่ะ ด้วยความห่วงใยครูเอ๋วัชราวลีทีมอาจารย์แดง